เปลี่ยนสิ่งนี้สิ่งเดียวผมการันตีว่าคุณสำเร็จแน่นอนครับ ไม่มีใครสำเร็จได้ภายในวันเดียว แล้วก็ไม่มีใครล้มเหลวในวันเดียวครับ สิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนก็คือนิสัยครับ นิสัยเนี่ยคือตัวกำหนดความสำเร็จของคุณฮะ ถ้าเกิดวันนี้นะฮะสมมุติว่าคุณมีนิสัยของคนประสบความสำเร็จนะ ถึงแม้ว่าคุณจะรวยติดดินเลยนะ อนาคตข้างหน้าคุณก็จะรวยและประสบความสำเร็จครับ ต่อให้วันนี้คุณจนติดดินเลยนะ แต่วันหนึ่งข้างหน้าคุณจะรวยครับ คุณสังเกตไหมเศรษฐีหลายคนเนี่ยที่เขาอาจจะเคยลงทุนผิดพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่วันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเขาสามารถกลับมารวยได้ เพราะว่าเขามีนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเกิดคุณมีนิสัยของคนล้มเหลวนะ ต่อให้คุณรับมรดกจากพ่อแม่ที่รวย ต่อให้คุณบอกว่าถูกลอตเตอรี่ถูกหวยอะไรขึ้นมานะครับ สุดท้ายพอคุณใช้เงินหมดเนี่ยคุณก็จะกลับมาจนฮะ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องบ่มเพาะคำว่านิสัยฮะ เพราะนิสัยเนี่ยถ้าเกิดคุณทำต่อเนื่องเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์แล้วก็ความสำเร็จของคุณครับ นิสัยแห่งความร่ำรวยข้อที่หนึ่งครับคือนิสัยแห่งการโฟกัสครับนิสัยของการโฟกัสเนี่ยคือโฟกัสในสิ่งที่เป็นความรู้แล้วก็การพัฒนาให้กับตัวคุณเองนะฮะ แล้วก็ให้ปิดโซเชียลมีเดียอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับความรู้ครับ คือโซเชียลมีเดียเนี่ยอะไรที่มันเป็นความบันเทิงอะไรที่มันทำให้คุณหลุดจากโฟกัสจากการหาความรู้เนี่ยให้ปิดมันให้หมดนะฮะ คือโซเชียลมีเดียเนี่ยคือคุณต้องใช้ให้เป็นนะ คือข้อดีเนี่ยคือมันอาจจะใช้แหล่งหาความรู้อะไรเงี้ยก็ได้อย่างช่องผมถูกไหมแต่ข้อเสียคือบางทีคุณไปเจอข่าวบันเทิงคุณไปอ่านอะไรแล้วเพลินนู่นนี่เนี่ยทำให้คุณหลุดโฟกัสตรงนี้ได้ครับ และนิสัยข้อที่สองครับก็คืออย่าไปใช้เวลากับคนคิดลบครับ เพราะว่าคนคิดลบเนี่ยนะฮะเขาจะดูดเวลาคุณไป แล้วเขาก็จะดูดพลังงานคุณออกไปด้วยนะฮะผมถามว่าวันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเนี่ยมีเงินจำกัดนะสมมุติว่า สามพัน บาทที่คุณต้องใช้ถึงสิ้นเดือน คุณก็ต้องใช้เงินอย่างระมัดระวังถูกไหมเวลาคุณก็เหมือนกันฮะ คุณก็มีเวลาชีวิตจำกัดฮะ ทำไมคุณไม่ใช้เวลากับคนที่ดี คนที่มีความคิดถูกต้อง คนที่มีความคิดเป็นบวกนะฮะ อย่าให้คุณรู้สึกว่าแค่เหงาต้องคว้าใครสักคนมาเป็นเพื่อนมาเป็นคนรอบข้างเนี่ย ไม่ใช่ เพราะว่าคนรอบข้างเพื่อนหรือครอบครัวคุณ คนใกล้ตัวคนเนี่ยฮะ จะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จในชีวิตของคุณครับ คุณจะเป็นไปตามค่าเฉลี่ยของห้าคนที่อยู่รอบข้างคุณครับ เพื่อนแวดล้อมคุณเนี่ยมองว่าการขยันออกไปหาความรู้เนี่ยฮะ การไปเรียนอะไรเพิ่มเติมช่วงเสาร์อาทิตย์เป็นสิ่งที่ดีเนี่ยเขาก็จะช่วยดึงคุณไว้นะฮะ แต่ต่อให้คุณเป็นคนที่มีความคิดดีแค่ไหนนะ แต่คนเฉลี่ยรอบข้างคุณเนี่ยเขาเป็นคนฉุดคุณลงไปว่าเสาร์อาทิตย์เนี้ยเนี่ยเออเรียนอย่าไปเรียนเลยเรียนมากแล้วพอก่อนไปเที่ยวก่อนไปพักผ่อนก่อน ซึ่งต่อให้คุณเป็นพระอิฐพระปูนแค่ไหนนะ สุดท้ายคนรอบข้างคุณนะฮะก็จะพาคุณไปตามนั้นครับ และข้อที่สามเลยนะฮะก็คือฝึกนิสัยการมองเห็นโอกาสในธุรกิจครับคุณครับทุกครั้งที่คุณเกิดปัญหาเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามีคนได้ตังค์จากปัญหาคุณตลอดเวลาครับแปลว่าอะไรฮะแปลว่าอะไรทุกครั้งที่มันเกิดปัญหากับคุณหรือเกิดกับคนอื่นเนี่ยมันมีคนที่สามารถหาทางแก้ปัญหานั้นได้ แล้วก็ทำเงินกับปัญหานั้นได้ครับสมมุติยกตัวอย่างนะวันนี้ผมอยู่แถวชานชานเมืองกรุงเทพหน่อยแล้วกันแล้วอยากจะไปกินหูฉลามเยาวราชอย่างเงี้ยถูกไหมฮะผมก็ไม่อยากขับรถไปถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เกิดธุรกิจแบบส่งอาหารไปที่บ้านเนี่ยอย่าง Grab LINE MAN พวกเนี้ยเขาก็สามารถแก้ปัญหาให้กับคุณได้แล้วเขาก็สามารถทำเงินจากตรงนี้ได้ครับดังนั้นเนี่ยทุกวิกฤตทุกปัญหาเนี่ยมีโอกาสครับคุณต้องมีความสามารถที่จะฝึกเนี่ยฮะในแง่ของการมองโอกาสในทุกวิกฤตทุกปัญหาให้ได้ครับคนสำเร็จเนี่ยนะฮะเขาจะมองหาเห็นโอกาสในทุกวิกฤตแต่คนล้มเหลวเนี่ยนะฮะเขาจะมองเห็นแต่ปัญหา เห็นแต่อะไรเนี่ยในทุกโอกาสครับดังนั้นพัฒนา สาม นิสัยนี้ครับ แล้วคุณจะรวยและประสบความสำเร็จครับ หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้แบบนี้ครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ และกดติดตามได้ที่ Line at mastertony ครับ และทุกวันเราจะมีคลิปวิดีโอนี้ส่งตรงถึงคุณครับ